ค่าไฟครับกี่ชุดครับ ปั๊มแดง10 องค์ แป๊บนึงครับตอน700ตอน700 เอามา ตอน700แป๊บนึงนะครับคืออะไรนะฮะนี่700นี่700
นี่นะครับ300 บาทนะครับตั้งหน้ารถนะครับ
ได้นะครับ
เราแค่ไม่หมดนะครับต้องรอรุ่นสองนะครับ
รุ่นหนึ่งนะครับวัดอัมพวันรุ่นแรกเลยครับ
เนี่ยครับ300บาทนี่ครับ
ชุดนี้ 300 บาทเลยครับ
300 บาทนะครับ
ทำบุญค่าไฟกับวัดนะครับ
200 บาทครับ
หลวงพ่อปลุกเสกเดียวนะครับคอน200ข้างหน้า
ครับ200 ครับ
พิธีในโบสถ์เลยนะครับปลุกเสกเดียวนะครับ
ครับ 300 บาทครับ
รุ่นหนึ่งนะครับ
อนุโมทนาสาธุนะ
องค์นี้แรงองค์นี้แรงมาก
นี่นะครับนะครับรอรุ่นสองนะครับ
ทอน300
ตัวครับ
ใกล้หมดแล้วนะรุ่นแรกนะครับ300 บาทเลยครับชุดนี้ครับ
รุ่นแรก
ทำบุญค่าไฟกับหลวงพ่อนะครับทอน700ข้างหน้า
ครับ
ทำบุญค่าไฟกับหลวงพ่อนะช่วยค่าใช้จ่ายค่าไฟในวัดอัมพวันนะครับ
300 บาทเลยครับหลวงพ่อปลุกเสกเดี่ยวนะครับพิธีในโบสถ์นะครับเอาตั้งไว้หน้ารถนะครับ แล้วค่าปลอดภัยนะครับ300 บาทนะครับเหลือไม่เยอะนะครับ
บอกว่าได้ไหน อะไรบ้างอะไร หนึ่งนั่งตรงนี้ทีเพราะว่ามีของดูของก่อน มากันเหรอ ดูก่อนดูก่อน
ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายค่าไฟของวัดนะครับ ก็เป็น
จะหนักนะเนี่ย
พระเครื่องบูชานะครับ ของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีนะครับ รุ่นหนึ่ง แรก